Initial D นักซิ่งดริฟต์สายฟ้า Fourth Stage
しびれたい夢ならここにある影を破るかさバイバイ昨日の捨ててきない今から叫んで叫べない願いが痛むならすぐにおいでよ Be the 愚かさを美しい曲で Music Baby this is your ecstasy.
โอ้ย
เร็วฟ้าผ่าสุดยอดเลย
เฮ้ยอีแค่นายของไดกิเลิกจะตามหลังอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ถ้ามันเลิกนำหน้ายังไม่ทันร้องสักแอะมันก็จบแล้ววะสิ
ค่าเวลาเล่นหรือยังไงกันนี่
โอ้โหแต่แต่แต่ว่าฉันว่าแปดหกคันนั้นมันก็ไม่ได้ช้านักนะ
ก็นั่นน่ะสิ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่ามันเร็วมากเลยนะเนี่ยนะ
นึกว่ามันจะเลือกนำหน้าซะอีกนะ เลือกตามหลังนั่น จะว่าสมแล้วดีไหม มันฉลาดมาก
พี่
อืม
เมื่อกี้ก่อนที่ฟูจิวาระจะสตาร์ท พี่บอกอะไรมันทางโทรศัพท์ใช่ไหม แนะนำอะไรมันไปเหรอ
ก็ไม่ถึงขั้นแนะนำหรอกนะ ก็ให้แนวทางพื้นฐานมันไปสองข้อเท่านั้นเอง
ยังไง
ข้อแรกฉันบอกมันไปว่าห้ามดูกระจกหลังจนกว่าจะจบการแข่งขัน
กระจกหลังเหรอ ก็คือห้ามดูข้างหลังใช่หรือเปล่า
ตอนที่สี่ คำแนะนำสองข้อ
แข่งต่างถิ่นง่ายๆสนุกดี รู้สึกเมื่อวานใครสักคนพูดเอาไว้ ให้ตายสิพูดไปเรื่อยเปื่อยจังเลย ระดับนี้ถ้าเข้าโรงเรียนพิเศษโทโดแล้วก็จัดว่าใช้การได้เลยนะเนี่ย ไอ้หมอเนี่ยมันเป็นใครกันแน่ ช็อกไปไม่น้อยเลยนะเนี่ย แค่ได้วิ่งบนถนนเส้นนี้เมื่อคืนวาน และวิ่งได้ขนาดนี้ จะมีใครในโรงเรียนพิเศษโทโดทำได้เหรอแถมรถคันนี้ ไม่รู้ว่าจูนรถมายังไง แต่มันก็แรงพอๆกับเครื่อง บี สิบหก บี ของฉันเลย แต่ยังเข้าโค้งได้ดีเยี่ยมอีกด้วย อ๋อฮะ นี่มันไม่ใช่แปดหกแล้ว เอฟ อาร์ ถ้าแต่งเครื่องให้ดี วิ่งได้ดีถึงขนาดนี้เชียวเหรอ ถ้าอย่างนี้แล้วก็ อาจจะชนะการแข่งต่างถิ่นที่มันน่าจะเสียเปรียบมาได้ตลอดก็ได้ แต่คราวนี้แกโชคร้ายจริงๆ เพราะนี่คือถนนของเจ้าถิ่นโรงเรียนพิเศษโทโดของฉัน
แปดหกที่มันว่าเขาสาดเสียเทเสียมาจนถึงเมื่อวาน แต่ตอนก่อนสตาร์ทดูเหมือนว่ามันจะรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างนะครับ และคงจะเป็นเหตุผลที่มันเลือกตามหลังด้วยสินะครับ
หืม
ถ้าเป็นผมผมก็อาจจะเลือกเหมือนมันก็ได้นะครับ คนที่ได้ชื่อว่าเร็วที่สุดในเขตกุนมะ อยากจะดูข้างหลังสักหน่อยว่าจะวิ่งยังไงกัน ถ้ามันวิ่งได้ห่วยแตกชนิดทรยศความคาดหวังก็จะได้แซงฉีกมันทิ้งไปซะ จะได้ให้มันจบๆไปสักที
นั่นมันก็ใช่นะ ในสนามจริงเห็นเขาว่ากันว่ามันเก่งที่สุดใช่ไหม หมอนั่นอ่ะมันถนัดอะไร
ไดคิเบรกได้เก่งที่สุดแล้วล่ะครับ
โอ
โอ้เห้รอ เวลาได้ยินเสียงเบรกเนี่ยคงรู้สึกว่าธรรมดาใช่ไหมครับ
ไม่ละธรรมดาที่ไหนกันเล่า สำหรับขาลงแล้วไม่มีอาวุธอะไรสุดยอดเท่านั้นอีกละ ถ้ามาจากโรงเรียนพิเศษโทโดแล้วก็คงรู้เหตุผลนั้นจนส่ายหน้าว่าไม่แน่ๆ
ถ้าฝ่ายนั้นเลือกตามหลังแล้วเราก็ ฟังให้ดีนะฟูจิวาระ ห้ามมองกระจกหลังจนกว่ารอบแรกจะจบเด็ดขาด ให้รวบรวมสมาธิวิเคราะห์เส้นทางให้ดี ถ้านายวิ่งตามแบบของตัวเองไม่มีทางโดนแซงได้แน่ เข้าใจนะฟูจิวาระ ห้ามหันไปมองข้างหลังเด็ดขาด
พอจะรู้ฝีมือที่แท้จริงของแปดหกคันนี้แล้ว ฝีมือสูงกว่าที่คิดก็จริง แต่ไม่พอที่ทำให้ฉันลนลานหรอกนะ ที่ต้องเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีของโรงเรียนพิเศษโทโด ฉันก็ยังอยากจะให้มันจบในรอบเดียว ต้องพยายามหาทางฉีกมันไปให้ได้ ลองสร้างแรงกดดันให้ถึงที่สุดเสี่ยงสร้างโอกาสดู ขอชมหน่อยเถอะนะว่าจะกดได้ถึงแค่ไหนกัน
ยอดเลยติดหนึบขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
จอก้อนจนกันชนจะชนกันอยู่แล้วอ่ะ
ในรถระดับนี้เรื่องที่ว่า เอส เอฟ เร็วกว่า เอส อาร์ หลายขุมตอนนี้มันธรรมดาไปซะแล้ว แถมเจ้านี่ยังเป็น Type R ที่เร็วที่สุดอีกด้วย ไม่มีทางที่จะยอมตามเพื่อนแปดหกไปตลอดกาลหรอกนะ จะให้มันจบในรอบแรกให้ได้เลย
ที่เรียกกันว่าการเบรกตอนเริ่มเข้าโค้งล่ะจุดที่จะปล่อยเบรกมันสำคัญกว่าจุดที่จะเริ่มเบรกซะอีกนะ จังหวะที่จะเลิกลด speed แล้วก็เร่งรอบใหม่หากเร็วเกินไปหรือช้าเกินไปมันจะมีผลต่อเวลาทั้งนั้น หากเป็นคนมีฝีมือแล้วก็คงพอทำอะไรไม่ให้มันแย่ลงไปนักได้ แต่จุดที่ perfect ในการที่จะปล่อยเบรกนะ จะโค้งไหนก็มีเพียงแค่จุดเดียวเท่านั้น
นั่นสินะครับ ในบรรดาเทคนิคในการขับรถทั้งหมด เทคนิคที่ยากที่สุดก็คือการเบรกประธานมักจะพูดอยู่เสมอนะครับ
มันแน่อยู่แล้ว
ไดคิกะจุดนั้นได้อย่างแม่นยำที่สุดเลยแหละครับไม่ว่าจะเหยียบเบรกนานแค่ไหนแต่เวลาที่จะปล่อยเบรกไม่เคยพลาดเลยครับมีจุดนี้เท่านั้นแหละครับที่เป็นเซนส์แบบอัจฉริยะแหละครับเขาแน่มาก
ไดคิเอ๋ย สมัยนี้แม้ในสนามแข่ง เบรก เอ บี เอส มันก็ธรรมดาไปแล้ว แปลว่าเบรก เอ บี เอส ของสมัยนี้มีประสิทธิภาพสูงถึงขนาดนั้น แต่คนที่กล้าจะปฏิเสธเบรก เอ บี เอส ก็คือโรงเรียนพิเศษโทโด จงจำการเบรกโดยไม่ต้องพึ่งพา เอ บี เอส ให้ได้เป็นอย่างแรก ต้องให้ร่างกายมันจำความยากของการเบรกให้มันซึมลงไปในตัว ไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีทางรู้วิธีการใช้ เอ บี เอส ที่แท้จริงหรอก นี่แหละคือกฎของโรงเรียนพิเศษโทโด
ถนนเส้นนี้เป็นถนนเลนเดียวก็จริงแต่ก็กว้างพอเหลือเฟือ มีจุดที่พอใช้แซงได้อยู่หลายจุดนับไม่ถ้วน แล้วยังไงล่ะ มันจะใช้เบรกตามก็แค่เกือบถึงแต่ไม่ คิดว่าการเข้าของของ เอส อาร์ จะเร็วได้ถึงขนาดนี้
สุดยอดเลยไอ้วิธีการจี้แบบนั้นเนี่ยไม่ธรรมดาเลย
ไอ้นั่นน่ะไม่ว่าจะดูยังไงก็แปลว่า อี เค ไนน์ ของนิโนมิยะเร็วกว่าเยอะเลยนะ แปดหกอะไรนั่นอ่ะช้ายังกระเต่าต้มเตี้ยมอ่ะ
ไม่ใช่หรอกนะมันไม่ง่ายขนาดนั้นน่ะ
ฮะ
มันไม่มีทางตามก้นคนที่ช้าเป็นเต่าขนาดนั้นได้หรอกนะ
เฮ้ยอ้าวอ้าว
อ้าวทำไมอ่ะ
ถ้าไม่เชื่อในฝีมือคู่แข่งในระดับหนึ่งแล้วก็ไม่มีทางจี้ได้ใกล้ขนาดนั้นหรอกคนขับแปดหกคนนั้นน่ะต้องเป็นคนที่วิ่งได้เร็วมากแน่
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
ๆอืม ถึงจะเป็นการแข่งในหมู่คนเรียนด้วยกันฉันยังไม่เคยเห็นนิโนมิยะจี้ถึงขนาดนี้เลย นี่เป็นหลักฐานว่านิโนมิยะซึ่งเย็นอยู่เสมอเริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว
จะว่าไปมันเป็นคนที่ประสาทแข็งจริงๆ ถึงจะกดดันแค่ไหนก็ไม่มีลนสักนิดเดียว ถึงจะเป็นคนโรงเรียนพิเศษโทโด ถ้ากดดันถึงขนาดนี้ก็ต้องมีปฏิกิริยาอะไรบ้างแหละ
ไม่ต้องดูกระจกหลัง ก็ยังรู้เลยว่ากำลังจี้หลังมาแบบไม่ยอมปล่อย รู้สึกได้ถึงแรงกดดันลั่นเปรี้ยๆมาจากข้างหลังเลย แต่พอโดนห้ามไม่ให้มองหลังแล้ว แปลกดีที่รวบรวมสมาธิได้อย่างไม่น่าเชื่อ คำแนะนำของเรียวสุเกะมีแค่สองข้อแค่ทำตามนั้นก็พอแล้ว
พี่ แล้วอีกข้อนึงอะอะไรเหรอ
หืม หืม
ก็คำแนะนำข้อที่สองที่พี่ให้ฟูจิวาระไง
อีกข้อหนึ่งก็คือ ให้จำกัดรอบเอาไว้
ฮะ
รอบของแปดหกหมุนได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบ แต่ว่า ฉันให้เก็บรอบสุดท้าย สองพัน รอบเอาไว้ ให้เปลี่ยนเกียร์ขึ้นที่ เก้าพัน รอบเท่านั้น
จริงเหรอเนี่ย ให้ทำอย่างนั้นเพื่ออะไรเหรอฮะ
เพราะยังไม่อยากแบไตให้คู่ต่อสู้รู้จนไม่เหลืออะไรเลยนะสิ สำหรับฟูจิวาระในตอนนี้ที่ยังเล่นลูกเล่นยากๆไม่ค่อยได้ ในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ชนะให้มากที่สุด โดยใช้วิธีที่ง่ายที่สุด ฉันนึกออกแต่วิธีนี้เท่านั้นกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งถึงขนาดนั้นการจำกัดพลังการต่อสู้แน่นอนว่าต้องเสี่ยงอยู่แล้วแต่ถ้ารอบแรกฟูจิวาระทิ้งหนีได้ค่อนข้างดีแล้วก็มันก็จะสามารถนึกภาพรูปแบบที่ช่วยให้ชนะได้ เป็นการเดิมพันครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียวเหมือนกัน
นี่มันต้อง เก็บรอบสุดท้ายไว้สองพันรอบ และหนีจากดาวฮิลของโรงเรียนพิเศษโทโดอีกครั้งอย่างนั้นเหรอ มันมีเทคนิคอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย
ฟูจิวาระกำลังใช้ประสบการณ์ทั้งหมดพัฒนามันขึ้นมา และเพื่อการนี้ มันจำเป็นจะต้องใช้สมาธิอย่างไม่ธรรมดาทีเดียว
อ๋อเข้าใจแล้วล่ะ ที่แนะนำให้มันมองข้างหลังก็เพราะอย่างนั้นสินะ เพื่อไม่ให้สมาธิต้องเสียไป กับแรงกดดันของคู่ต่อสู้นะ
น่าเบื่อ ตายสิน่าเบื่อที่สุดเลย ไม่คิดเลยมันจะเป็นแบบนี้ รอบแรกเลือกตามหลังเนี่ยมันคิดผิดจริงๆอย่างนี้ก็เหมือนฉันมีปัญหาซะเองนะสิ
ยังไงเลยเนี่ยฮะ
เมื่อไหร่จะมาเนี่ยรอนานแล้วนะเนี่ย
มาเด็ มามันนานมากเลยเนี่ยโอ้ยอากาศก็
หายไปเลยนะ
ยืน
หนาว
รอจนง่วงแล้ว
กลางถนนหลบหน่อยแล้วเดี๋ยวเขามาก็ชนเอา
โอ้
ที่เห็นได้มี
หรอก
แม่ง
แต่ลมรถไม่มีเลย
ไม่ไหวอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เออ
รอฟังเสียงอ่ะ
ยังไงกันแน่
ยุงก็กัดเออ
รอเดี๋ยว
งั้นเข้ารอบที่สองนะ
รอบแรกชมซะเต็มอิ่มแล้วล่ะนะ ทั้งพลังแข่งของแปดหกทั้งความสามารถของคนขับ ไม่ใช่ความเร็วขนาดที่ตามมาได้ทันแน่ๆ แต่จะให้มันจบในชั่วพริบตาเลย
เร็วชะมัดเลย เร็วมาก แย่ซะแล้วสิ แทบไม่ไหวเลยทุ่มเกือบสุดตัวแล้ว เร็วกว่ารอบแรกอย่างเทียบไม่ติดเลย มันเร็วขนาดนี้แล้วจะตามมันทันอย่างนั้นเหรอ
ฟูจิวาระถ้าได้ตามหลังแล้วก็จะมีสมาธิอย่างมาก ถึงจะเป็นความเร็วอย่างที่เพิ่งเคยสัมผัสเป็นครั้งแรกก็จะมีเซนส์ที่รับมือกับมันได้ ตามมันได้แน่นอน แม้ว่าตอนแรกจะโดนเจ้าถิ่นที่เร็วกว่าตัวเองดึงให้ตามไปแต่สุดท้ายก็จะเอาความเร็วของคู่แข่งมาเป็นของตัวเองได้ หากพัฒนาตามที่ฉันจำลองสถานการณ์เอาไว้แล้วก็ มันแซงโรงเรียนพิเศษโทโดได้แน่ๆ ฝากด้วยฟูจิวาระ เซนส์ของนายเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งได้
เฮ้ย เฮ้ยฮะหมายความว่าไงเนี่ย รอบแรกเมื่อกี้ ฉันน่าจะประเมินความเร็วสูงสุดของมันได้หมดแล้วนี่นะแต่นี่มันเร็วกว่าที่ประเมินไว้อย่างเห็นได้ชัดเลย ไม่มีทางตามฉันทันได้แต่ทำไมยังตามมาได้อะ
น่ากลัวมาก ไม่เคยคิดเลยว่าการอัดขาลงมันจะน่ากลัวขนาดนี้ หากปล่อยคันเร่งมันก็จะจบลง แล้วก็จะสบายสักที แต่ตัวเราอีกคนนึงมันบอกว่าอย่าปล่อยเด็ดขาด
จริงเหรอที่ว่าเนี่ย
อืม
หาอะไรอะ
อ่ะอ่ะ
อะไร
เข้าใจแล้ว
ฮะ
อะไรเข้าใจเรื่องอะไร
รายงานจากโค้งแฮพินที่หนึ่ง
ว่า
ดูเหมือนจะไม่ห่างกันเลยเนี่ย
โอ้
อ้าว
อ่า
หมายความว่ายังไงกันอ่ะ อย่างนี้ก็มีปัญหานะสิ
สะบัดไม่หลุด speed ที่เร็วกว่ารอบแรกหลายเท่านี่ยังตามมาได้เลย
รอบที่สองหากฟูจิวาระตามติดไม่หลุดได้แล้วก็ยิ่งเข้าสู่ช่วงหลังฝ่ายนี้ยิ่งจะมีโอกาสได้เปรียบมากขึ้นเรื่อยๆรู้ไหมว่านั่นคืออะไรเนี่ย
เออเออไม่ทราบครับ นี่หมายถึงเรื่องอะไรเหรอครับ
แล้วนายล่ะเคสุเกะ
ฉันพอจะรู้อยู่บ้างแล้วล่ะ
เออ
ความแตกต่างของระบบขับเคลื่อนใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็น เอฟ อาร์ แล้วแล้วก็การเร่งความเร็วของรถจะเป็นงานของล้อหลัง แต่ถ้าเป็น เอฟ เอฟ แต่ตอนเข้าโค้งหรือว่าตอนเร่งความเร็วก็จะใช้ล้อหน้าหมดทั้งนั้น นี่เป็นศึกดาวฮิลที่แค่วิ่งเฉยๆก็เพิ่มงานหนักให้ล้อหน้าแล้ว อี เค ไนน์ ที่เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้ายางหน้าต้องหมดสภาพก่อนอยู่แล้ว
เชื่อ นี่อะไรกันเนี่ย รอบแรกนึกว่าจัดการได้แบบม้วนเดียวจบซะแล้วก็เลยฝืนวิ่งเกินไลน์ไปหน่อย ผิดพลาดอย่างน่าอับอายจริงๆบางอย่างนะภาระหนักเกินจำเป็นจนได้
ที่ให้จำกัดรอบเนี่ยเป็นแผนไว้ป่วนคู่ต่อสู้ ถ้าเป็นคนที่มีฝีมือขนาดนั้นแล้วก็คงจะสามารถประเมินพลังแข่งของรถคันที่อยู่ข้างหน้าได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียว หรือก็คือจะตัดสินว่าจะสามารถแซงได้และมีแนวโน้มจะตัดสินกันในเวลาไม่นาน
ก็เลยทำให้ใช้ยางกับเบรกมากเกินความจำเป็นสินะ
อือ
ยอดไปเลยพี่ ไม่คิดว่าคำแนะนำสองข้อนั่นจะเป็นแผนที่ลึกล้ำขนาดนี้
ที่สำคัญหลังจากนี้ต่างหาก ยางของแปดหกก็ไม่ได้อยู่ได้นานขนาดนั้นหรอกนะ ปัญหาคือโอกาสที่เหลือเพียงน้อยนิด หมอน่าจะใช้มันอย่างคุ้มค่าหรือเปล่า
ไม่ได้รู้สึกไปเองจริงๆด้วย การเข้าโค้งของมันอยู่ๆก็ทื่อลงกระทันหัน เฮ้ยางเหรอ ยางกำลังเสื่อมเพราะความร้อนสินะ แต่จากนี้ยางของเราก็ยังพอไปได้อยู่ ศึกครั้งนี้ผมต้องใช้ความเร็วนี้ ฉีก อี เค ไนน์ ทำให้มันจบไปเลย
ถ้าเป็นพี่ล่ะ อยู่ในสภาพนั้นจะจัดการมันที่ตรงไหนเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นเขาไหนก็ตามมันจะต้องมีจุดที่ไม่ว่าพยายามเข้าโค้งยังไงก็ยังสับสนไม่รู้ว่าจะใช้เกียร์ไหนดีอยู่ด้วย ยกตัวอย่างเช่นตอนที่กำลังเร่งความเร็วเข้าหาโค้งแล้วจะต้องมีจุดที่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเกียร์ขึ้นหรือลงได้ดีอยู่เสมอ
ถ้าอย่างนั้นผมก็พอเข้าใจแล้วล่ะครับ ทาโคมิเตอร์อยู่ใน red zone แล้ว แต่ก็ไม่มีระยะทางมากพอจะให้เปลี่ยนเกียร์แล้วก็เร่งความเร็วแล้วล่ะครับ เวลาอย่างนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่อยู่นิ่งๆแล้วก็รอจังหวะเท่านั้น มันอึดอัดอยู่นะอย่างนั้นน่ะ เหมือนโดนประกบอยู่จะเร่งหรือลดความเร็วก็ไม่ได้สักอย่าง
อ๋องั้นเหรอ อย่างนั้นเองเหรอ เข้าใจแล้วล่ะพี่ เครื่องของแปดหกที่มีรอบหมุน สูงกว่าเครื่องของ อี เค ไนน์ นั่น เครื่องยนต์นั่นจะกลายเป็นไพ่ใบสุดท้ายใช่ไหม เป้าหมายที่แท้จริงของคำแนะนำที่ให้เก็บรอบสุดท้าย อุบรอบเก็บไว้ สองพัน รอบไม่ให้คู่ต่อสู้ได้รู้ก่อน คืออย่างนี้นี่เอง
ฮะอ๋ออะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ฮะ ฮะโดนแซงไปแล้วด้วยเบรกที่ฉันถนัดมากที่สุดด้วย ฉันคนนี้กลับเป็นฝ่าย โดนแซงซะเองเหรอเนี่ย
ไดคิ
ขอโทษนะครับ เสร็จมันซะแล้ว
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ไม่อยากจะเชื่อนี่แกแพ้ในทีมของตัวเองเหรอ
ทำได้ดีมากฟูจิวะ ทำได้ดีมากจริงๆนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ไม่เสียแรง ทุ่มเต็มที่แทบตายจนเหงื่อออกทั้งตัวเลย คุณริวสุเกะไม่เคยทำหน้าปลื้มแบบนั้นให้เห็นซะด้วยนะสิ แปลว่าเราตอบสนองความคาดหวังของคุณริวสุเกะได้สินะ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ดีแล้วล่ะ
คุณเกสุเกะสู้เขานะครับ
ไม่ต้องบอกหรอกนะ อัดเต็มที่อยู่แล้วตั้งแต่รอบแรกเลย
ถ้าอย่างนั้นเริ่มแข่ง hill climb แล้วนะ